สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khawhung ที่เรียกว่า khawhung ค่ะ ตอนแรกนะ พี่คิดว่าพี่จะไม่อัดคลิปหรอกทุกคน แต่พี่เห็นพี่อยากให้ทุกคนดูดูนี่นะ พี่เห็นนี่ win สองพัน win กดเข้ามาดูหูเบคอน เบคอน สองพัน win ดูเพชรโคตรเยอะ เงินมีเป็นล้านทุกคน อันดับสอง อันนี้ก็เบคอน อันดับสามนี่ก็เบคอน อันดับสี่ก็เบคอน อันดับห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห ทุกคน แฝดโคตรเยอะดู ดู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่าแก๊งพวกนี้คือแก๊งร้าน อ๋อ อ๋อ ดูแล้วก็คือแก๊งร้านที่เขาขายตัวเขาเอาเขาเอาตัวเบคอนลง โอเค โอเค พอเข้าใจได้ เขาไม่ขยับเลยไงเห็นไหม น่าจะใช่นะทุกคน นะ เมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหมทุกคน น่าจะเป็นโปรแน่งงมาก เอ้า อีกแล้ว เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ นี่ เมื่อกี้เขาทำไมวาร์ปได้ พี่สงสัยมากเลย หากน้องๆรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะว่าทำไมตัวเบคอนพวกนี้อ่ะบินถึงเยอะแล้วก็เวลาไปอ่ะมันวาร์ปไป โอเค โอ้ มันจ้าซะเหลือเกิน วันนี้นะคะ พี่จะลองไปขายของในตลาดดู มาดูซิว่าของที่อยู่ในตัวเนี่ยจะขายออกไหม อืม ใช้ตัวของพี่อันให้เป็นประโยชน์ ปะ โอ้ มีคนเพชรโคตรเยอะเลย แสนเพชร ห้าหมื่นเพชร โอ้ สงสัยเขาต้องมาซื้อตัวจากเราแล้วแหละมาเช็คของกันดูว่ามีอะไร กองนี้พี่ก็มีเยอะ ตอนนี้เขาขายอยู่ที่ ห้าสิบห้า เพชร เพราะฉะนั้น อ้าว พี่ขาย แปดสิบ เพชร โอเค พี่ขายนานแล้วแหละทุกคน ตอนที่พี่เข้ามาตอนแรกนะ เขาขายกันอยู่ที่ เจ็ดสิบ เพชร พี่ก็ลองเอาตั้งไว้ดูว่าจะขายออกไหม สรุปก็คือขายออกกล่องเดียว เออ ตอนนี้ ห้าสิบห้า เพชรใช่ไหม ดูใหม่อีกรอบ โอเค ห้าสิบห้า เพชรเพราะฉะนั้นเราจะขายอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เพชร ตัดราคาไปเลย ตัดราคา พี่ไม่ร้อนเพชรอะไรหรอกนะทุกคน พี่แค่แค่อยากขาย แล้วก็พี่อยากรู้ว่าเรา เฮ้ย ขายออกแล้ว ดูดู นี่ขายออก โอ้ย กล่องที่สองก็ขายออก รวยรวยแล้วแหละ รวยแล้วแหละ รู้อย่างนี้นะ ไปหาลงมาเยอะๆซะดีกว่า ขายขาย โอ้ ขายออกอีกแล้ว วางปุ๊บขายปั๊บ พี่คิดว่าตัวละครที่อยู่ในกล่องอะที่เละๆอะพี่เปิดไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นพี่เอามาขายดีกว่า เอาให้พวกที่คนอยากเปิดอะแต่เดิมเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคน พี่ไม่รู้ <laughs> พี่ตัดราคาไปเพชรเดียว มาขายรัวๆว่าจะได้เงินเท่าไหร่
Five minutes later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่เหลือไว้กล่องเดียว เพราะว่ามี เอฟ ซี มาให้พี่หนึ่งกล่อง เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ขายกล่องนี้ พี่จะเปิดละกัน โอเค เปิดปึ้ง ได้ตัว คงจะไม่ได้ตัวดีหรอกทุกคนนะ เพราะว่าพี่เปิดมาเยอะและพี่เปิดมาโคตรเยอะไม่ได้ปะขายของต่อ วันนี้เราจะเอา สองพัน เพชรให้ได้ พันหกแล้ว พันหกแล้ว ขาดอยู่อีก สี่ร้อย เทคนิคการขายของเราคือ หนึ่ง เราตัดราคาขายถูกกว่า หนึ่ง บาท หรือ หนึ่ง เพชร มาเราจะเอาตัวแดงขายตัวเงินตัวนี้ Santa ที วี Man มาดูซิว่าจะขายได้ไหม ตอนนี้ตลาด Santa ที วี Man อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร โอ้ อันนี้ ห้าร้อย เลย ราคาถูกสุดก็คือ สี่ร้อย เอ้าหาย ตอนนี้ราคาถูกสุด ห้าร้อย เพชร โอเค เพราะฉะนั้นเราจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร มีเยอะซะด้วย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ขายเลย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร อุ๊ย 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ กล่องเซนต้าขายได้แล้วทุกคน นี่ ได้มา สองพัน เพชร วันนี้ไม่ถึง สิบ นาที พี่ขายของได้ เก้าร้อย เพชร อื้อ ไอตัวอันนี้ช่วงนี้มันกิจกรรมไง เพราะฉะนั้นพี่จะเอาไว้ขายช่วงที่มันหายากแล้วก็แพงๆ โอ้ ตัวนี้เรามีเยอะโคตรเยอะเลยสุ่มมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น อันนี้ตัวนี้นะ พี่ไปแจกหลายคนมากเลย แต่ก็ยังเหลือ โอเค ตอนนี้ตัวที่ถือกระบองนี่ราคาเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า เพชร โอเค คนนี้ขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เพชร เพราะฉะนั้นเราจะตัดราคาขายอยู่ที่ เก้าสิบแปด เพชร ขายเลย เก้าสิบแปด เพชร โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้วางขายตัวนี้ สาม ตัวก่อนทุกคน มาดูซิว่ามันจะออกไหม ก่อนที่เราจะรอนะ เราจะวางขายตัวยูนิตเรื่อยๆ นี่ทุกคนดู เก้าสิบเก้า เพชร สี่ เพชร ช่วงนี้มันหาง่ายไงก็เลยขายถูก มาดูไก่ตัวนี้ กิจกรรมไก่เนี่ยสีทองเหมือนกัน ขาย สองร้อยห้าสิบ เพชร ตอนนั้นนะพี่ขายอยู่ที่ หนึ่งร้อย เพชร ออกเฉย กิจกรรมไก่อะ โอ้ อ้าว ตอนนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วทุกคน โอ้ ขายโคตรแพง ตัวนี้ไม่มีในสต็อกมาดูว่าเรามีไหม อุ้ย มีตัวเดียว ขายไม่ได้ มีตัวเดียว เอาไว้สะสม เราจะเอาตัวนี้มาขายดีกว่า เอล เอลวูแมน นี่นี่นี่ เอลวูแมน ไม่มีในตลาดพอดีเลย โอเค ตัวนี้เนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะน้องๆ เพราะฉะนั้นพี่จะขาย ขายถูกๆ อุ้ย เซนต้าออกอีกแล้ว มาเราเอาตัวนี้มาขาย เพราะว่ามันไม่มีในสต็อก ขายถูกๆไปเลยทุกคน เรามีเยอะไง เอาสัก ยี่สิบห้า เพชร ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนในตลาดเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะ พี่จะขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า เพชรละกัน โอเค เอาวางไว้สักสามตัวก่อน มาดูตลาดอีกรอบ โอ้ตัวนี้นะทุกคนดีเจเนี่ย เมื่อก่อนโคตรดีเลย ลงในดันตัวเดียวก็ผ่าน ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเขาปรับหรือเปล่าโคตรกากเลย อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเพชร โอ้เสียดายตอนเล่นแรกๆนะทุกคน สองตัวเนี้ยโคตรแพงเลย ตอนนี้โคตรถูก ขนาดอัปเกรดไททันก็แค่สามร้อยเพชร โคตรถูก โอ้โหเชฟหนึ่งหมื่นเลยนะ เฮ้ย ขายออก เรามีเชฟ พี่อันสุ่มได้ ขายดีไหมน้องๆ น้องๆคิดว่าพี่จะขายดีไหม แต่พี่ชอบเก็บอะเออ นี่ไง ขายได้เป็นหมื่น มันแพงตรงไหนวะ หรือว่ามันหายากจีกรรมไม่มาอีกแล้ว คงจีกรรมไม่มาอีกแล้วแหละ ก็เลยขายแพงเออเราเก็บไว้ดีกว่า เราเก็บไว้ ทุกคน ตัวนี้ของพี่ออกแล้ว ยี่สิบห้าเพชรเนี่ย ออกแล้ว โอเคค่ะทุกคน โอ้โห ขาว มันขาวซะเหลือเกิน โอเคค่ะทุกคน ผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบ นาทีที่พี่อัดคลิป พี่ขายของได้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย เพชร อุ้ย ขายออกอีกแล้ว เป็นไงน้องๆ ถ้าอยากรวยนะ ก็ต้องขยัน เอ๊ะ ตัวแรกทำไมเราโบโบหรือว่าเราเอาไปขาย อ๋อ ตัวซันต้า ตัวซันต้าเราที่ใช้ประจำเอาไปขาย โอเค โอเค โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะ การหาเพชรเนี่ยง่ายๆ ก็แค่ดูตลาดให้เป็น ถ้าตลาดไหนมีคนมีเพชรเยอะๆแบบนี้เนี่ย ก็แสดงว่าเราก็น่าจะขายได้ เออ แล้วก็ดูของด้วยนะ ของที่อยู่ในสต็อกเนี่ย เมื่อกี้เห็นไหม พี่ขาย Santa Woman ได้ ขายได้ในราคา ยี่สิบห้า เพชร เมื่อก่อนนะหาง่ายมากเลยสุ่มอ่ะ โอ้โห ดูคนนี้สิ หนึ่งล้านเพชร มันหาของได้ยังไงวะเนี่ย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay